โกนาเต้แกร่งจริง โอริกี้เยี่ยม ตัดเกมแข้งลิเวอร์พูลเกมบุกเชือดเอซีมิลาน หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแม้ใช้ทีมชุดตัวจริงผสมกับตัวสำรองนะครับแต่ก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบุกไปพิชิตเอซีมิลาน 2-1 ถึงสังเวียนแข้งซานซิโร่เลยนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาพร้อมทำสถิติการคว้าชัยชนะทั้ง 6 เกมรวดนะครับซึ่งนัดนี้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเล่นได้น่าประทับใจหลายคนเลยทีเดียวโดยเฉพาะอิบราฮิมาโกนาเต้ที่คุมแนวรับได้แข็งแกร่งมากๆและนี่คือผลสอบของนักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนในเกมนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ อาลิซุงเบเกอร์ เป็นกัปตันทีมนะครับได้รับไป7คะแนนแต่ว่าเสียประตูไม่ใช่ความผิดพลาดของเจ้าตัวครับ เพราะบอลมันใกล้ตัวจนเกินไปซึ่งก็ทำได้ดีแล้วที่ปัดลูกออกมาได้ แม้ถูกฟิกโยโทมรีตามซ้ำก็ตามนอกจากนั้นก็ทำได้ดีมากแม้มีจังหวะให้เสียวเล่นอยู่บ้างนะครับแต่ก็มีช็อตเซฟสำคัญโดยลูกยิงของฟรองซ์เกสซิเย่ในช่วงท้ายเกมซึ่งวันนี้ได้รับไป7คะแนนและก็เป็นกัปตันทีมนะครับหล่อจริงๆ เนโกวิลเลียมได้รับไป 7.5 คะแนนทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับเหนียวแน่นในเกมรับส่วนเกมรุกก็เติมได้อย่างบูบาบทำเอาลูคัสเฮอร์นันเดสเล่นไม่ออกเลยแถมกล้าตะลากลักลุยนะฮะช่วยเกมรุกอีกด้วยนะครับแจ่มแมวจริงๆรับไป 7.5 คะแนนสำหรับเจ้าหนูเนโกวิลเลียม อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป 8 คะแนนเป็นเกมที่ฟอร์มพีคมากๆครับดักบอลสวยๆได้หลายครั้งตามเก็บและตามสกัดได้หมดเลยทั้งลูกภาคพื้นดินและลูกกลางอากาศนะครับตามจัดการซาลาตันอิบราฮิโมวิชได้อยู่หมัดนะครับเรียกได้ว่าเก็บไว้ในกระเป๋าทั้งสองข้างเลยนะโอ้โหนิ่งจริงๆนะครับเล่นในเกมนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะอนาคตสดใสเลยนะครับสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้คล้ายๆฟานไดเลยนะครับโอ้ยมีแห้งครับพ่อแม่พี่น้อง นาธาเนียลฟิลิปได้รับไป 7.5 คะแนนมีฟอร์มที่น่าประทับใจไม่แพ้โกนาเต้รับมือลูกโด่งได้ดีและมีความนิ่งในการครอบครองบอลนะครับน้องแนทก็ได้โอกาสลงเล่นนะครับก็เล่นดีจริงๆนะฮะนิ่งเหมือนกันจับคู่กับโกนาเต้เนี่ยโอ้สุดยอด คอสตัสสมิกัสได้รับไป7คะแนนจะมาเปิดบอลอาจทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่เกมรับไม่มีอะไรผิดพลาดเลยแถมพาบอลไปได้ดีในจังหวะดวลกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวนะครับวันนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดนะครับโอ้ยสุขใจจริงๆในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายนะฮะเล่นดีทั้งโรเบอร์สันและคอสตัสสมิการนะครับเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าถ้าหากขาดคนไหนไปนะฮะคนหนึ่งก็สอดแทรกได้ ไทเลอร์มอร์ตันได้รับไป 7 คะแนน เป็นอีกนัดนะครับที่น่าประทับใจมากสำหรับเจ้าหนูในวัยเพียงแค่ 19 ปีนะครับสู้กับแดนกลางของเอซีมิลานที่อย่างยอดเยี่ยม ผ่านบอลแม่นยำและมีสถิติตัดบอลได้ถึง 3 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดภายในทีมเท่ากับโกนาเต้อเล็กออกเล็กเชมเลนได้ไป 7.5 คะแนน แม้มีช่วงท้ายเกมมีจังหวะหลุดเข้าไปยิงข้ามคานอย่างน่าเสียดาย แต่ภาพรวมก็ถือว่าเจ้าตัวมีผลงานที่ดีเลยทีเดียว ครอบครองบอลเหนียวแน่น เล่นด้วยความมั่นใจ เหมือนเป็นเครื่องจักรทำเกมในแดนกลางของทีมเลย และมีส่วนสำคัญในจังหวะที่ทีมได้ประตูตีเสมอนะครับ วันนี้ลองส่องไกลเยอะจริงๆสำหรับดิออกเล็กเชมเลน ทาคุมิมินามิโนะได้รับไป 6.5 คะแนน พลาดไปหน่อยนะครับที่สกัดลูกเตะมุมไม่ได้ทำให้อลิซงเบเกอร์ตั้งหลักไม่ทันในจังหวะเสียประตู แต่ภาพรวมแล้วก็ไม่ใช่วันที่เลวร้ายอะไรของทาคิดูแล้วมีความมั่นใจในการเล่น มีส่วนร่วมกับเกมตลอด วิ่งไล่กรวด แล้วก็วิ่งไล่เพสซิ่งใส่เอซีมิลานแบบไม่มีหมดนะครับ ขยันดีแท้ โมเมดซาลาห์ได้ไป 7.5 คะแนน ดูเหมือนเป็นเกมที่เจ้าตัวไม่ได้เล่นแบบเต็มร้อยสักเท่าไหร่ แต่เขาก็ปั่นป่วนแนวรับเอซีมิลานได้เป็นระยะระยะ และยังยิงได้คมมากกับประตูตีเสมอ ที่ตามซ้ำลูกยิงของอเล็กออกเล็กเชมเลนเข้าไป จมูกโคตรไว ซาดิโอมาเน่ได้รับไป 7 คะแนน อาจจะดูเงียบๆไปหน่อยนะครับ เพราะมีโอกาสจบเองน้อยมาก แต่ก็มีส่วนสำคัญกับประตูชัย 2-1 ที่เจ้าตัวแย่งบอลมาได้จากฟิกโยโทมารีก่อนที่จะซัดไปติดเซฟไม้เมยอง และเป็นเทพดิวอกโอลิกี้มงซ้ำเข้าไปนะจ๊ะ ดิวอกโอลิกี้ได้รับไป 8 คะแนนนะครับ แล้วก็เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ โอ้รออีกแล้วเป็น Man of the Match 2 แมตช์นะครับ โดยฮีโร่จากเกมลีกในนัดล่าสุดนะครับ ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดนี้ และไม่ทำให้ใครต้องผิดหวัง เก็บบอลได้ดีกับตัวเอง แถมมีชั้นเชิงหลอกคู่แข่งตลอดเวลา และสุดท้ายก็มงทำประตูชัย 2-1 ให้กับทีมนะครับ จวดอีดีครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมี 8 นี่ 2 คนนะฮะ นั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็ดิวอกโอลิกี้ แต่ว่าดิวอกโอลิกี้ได้รับเลือกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ เพราะยิงประตูได้ จวดพี่น้องจวด ต่อไปไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างครับ นาบีเกียร์แทนซาร่าในนาทีที่ 64 ได้ไป 6.5 คะแนน ช่วยไล่บอลในแดนกลางได้ดีนะครับ แต่มีเวลาน้อยจนเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็ได้ไป 6.5 โจโกเมสแทนมาเน่ในนาทีที่ 64 นะครับ ได้รับไป 6 คะแนนนะครับ ลงไปเข้าสนิมในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ปามาโยแทนโอริกิในนาทีที่ 80 ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ แม็กซ์วอสแมน เป็นเด็กจากอะคาเดมี่นะครับ แทนมินามิโนะในนาทีที่ 90+3 ครับ ไม่สามารถให้คะแนนได้ ก็ส่งลงมาเพื่อสัมผัสเกม ของยุโรปเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะฮะที่ได้ลงเล่น คอนเนอร์แบสลีย์แทนวิลเลียมในนาทีที่ 90+3 ครับก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของบอสกันหน่อยนะครับเจเก้นคล็อปนะฮะ บอกแล้วเอาจริงทุกเกมเจเก้นคล็อปปลื้มนำลิเวอร์พูลเข้ารอบแบบ perfect หลังเกมกับเจเก้นคล็อป เจเก้นคล็อปนะครับกุนซือเลือดดอยช์ของลิเวอร์พูลยอมรับสุดภาคภูมิใจผลงานของนักเตะทุกคนในแมตช์บุกสอยเอซีมิลานในเกมสุดท้ายของกลุ่ม B ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพร้อมเก็บชัยชนะ 6 แมตช์รวดเข้ารอบอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมลูกทีมที่เล่นด้วยความมุ่งมั่นในเกมบุกชนะเอซีมิลาน 2-1 ที่สนามซานซิโร่สเตเดียมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B เมื่อวันอังคารที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาเดอะเรดนะครับบุกมาเยือนแบบไร้ความกดดันเนื่องจากพวกเขาผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้วในฐานะแชมป์กลุ่ม โดยแมตช์นี้พวกเขาโดนปีศาจแดงดำลูบคมไปก่อนจากการยิงของฟิกาโยโทมารินะครับในนาทีที่ 29 อย่างไรก็ตามครับยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซีไซด์เดินเครื่องบุกหนักก่อนจะมาตีเสมอจากการยิงของโมเมดซาลาในนาทีที่ 36 จากนั้นในนาทีที่ 55 เป็นดิวัคโอริกิโคกประตูขึ้นนำ 2-1 และเป็นประตูชัยในเกมนี้ โดยเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจหลังจบเกมไว้ว่าเรามีความมุ่งมั่นในการลงเล่นเกมนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากลำบากเนื่องจากโปรแกรมที่แน่นเอียด สิ่งที่นักเตะทำกันในค่ำคืนนี้ผมไม่สามารถภาคภูมิใจได้มากไปกว่านี้อีกแล้วผมมีความสุขกับหลายๆสิ่งที่ผมได้เห็นในค่ำคืนนี้ 1. ฟอร์มการเล่น 2. การเล่นที่ยอดเยี่ยมเข้าขากันของเราอีกด้วย ผมภาคภูมิใจมากๆโดยเฉพาะกับการที่เราคว้าชัยชนะถึง 6 เกมรวดเราเลือกจัดทีมแบบนี้เพราะเราต้องการคว้าชัยชนะในเกมนี้จริงๆอดีตนายใหญ่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวทิ้งท้าย และแฟนๆเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับใครเล่นดีในแมตช์นี้ชมมาหน่อยนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับส่วนที่ใครยังไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับไปดูไฮไลท์ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ